เอาให้ชัดที่สุดเพื่อน เอาให้ได้10,000คลิป วัดระฆังเนี่ยเป็นวิทยาทานไม่มีการหลอกคนไม่ได้มาโม้โอ้อวด ได้พูดไปแล้วหลาย ใครให้ดูกี่ร้อยคนวัดระฆังของจริงไม่มีไปถามดูได้เลยไม่มีใครให้ดูเนี่ยวันนี้ผมมาให้ดูแล้วใช่ไม่ใช่ท่าน ใช้ วิจารณญาณกันเองนะ แต่ไม่เหมือนพระเกจิไม่เหมือนพระเกจิพระเกผมไม่พูดเพราะผมไม่ชอบพระเกผมดูแป๊บเดียว เนี่ย พระสมเด็จวัดระฆังเป็นพระยุคโบราณเนี่ย ทำด้วยมือเนี่ยทำด้วยมือทีละองค์เนี่ยตัดแบบด้วยมือต้องคมชัดลึกแล้วก็ต้องสวยงามที่ท่านครูบอกว่านี่แหละคือคำว่าผิดพิมพ์หรือถูกพิมพ์เนี่ยท่านครูยุคเก่าๆเนี่ยผิดพิมพ์หรือถูกพิมพ์เนี่ยคมชัดลึกที่สุดเนี่ยทุกอย่างต้องถูกเนี่ยถูกการตัดกรอบสมัยโบราณเนี่ยในพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยอย่าได้เสียสตังค์แล้วนี่ใบประกันเนี่ยในใบประกันเนี่ยใบประกันใบการันตีอยู่ด้านหลังเนี่ย อยู่ด้านหลังเนี่ยอยู่ด้านหลังเนี่ย ริ้วระแหงที่อยู่ด้านหลังเนี่ยนี่คือใบจ่ายตังค์เนี่ยคือใบประกันเนี่ยใบประกันเป็น สัญลักษณ์เกิดเฉพาะวัดระฆังของแท้เท่านั้นเองเนี่ย รอยต้นรังปลวกหลุมบ่อโลกพระจันทร์รังปลวกเก่าๆหลุมบ่อโลกพระจันทร์เนี่ยริ้วระแหงด้านหลังเป็นกระดีคล้ายๆรากใบผักชีเนี่ยเหมือนไข่นกประหลอดเขาบอกนี่ เนี่ย ไข่นกกระจอกอะไรเนี่ยเขาดูเนี่ยที่เขาดูกันก็พูดแต่เขาไม่เคยเห็นก็พูดไปอย่างนั้นนี่เอามาให้ดูเอามาให้ดู เอามาให้ดูกันชัดๆที่สุด นี่เอาให้ชัดที่สุดเลยพระสมเด็จวัดระฆัง ไม่กินไม่มีการมาหลอกคน อันนี้การแตกอันนี้การแตกต้องระวังติดการแตกไว้ นี่ พระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยไม่มีการหลอกคนไม่มีการหลอกใครเนี่ย จะทำให้ได้10,000คลิปช่วยบอกต่อๆกันได้เลยพี่เพื่อนๆไม่มีใครให้ดูแต่ผมรับประกันเลยพระแท้จริงไม่มีใครให้ดูเนี่ยพระเก่ายุคโบราณเหมือนไม้เก่าๆมีที่นี่ที่เดียวบอกต่อๆได้เลยเพื่อนๆขอโชคดีวัดระฆังได้เจอ